มื้อนี้มาตามความฝันแม่ปู โค้งสุดท้าย เพิ่นฝันว่าแฟนเก่าเพิ่นกลับคืนมาคืนดีเพิ่น เลยเหลียวไปเห็นเด็กน้อยเลยได้พาเด็กน้อยไปซื้อขนม เลยว่า ไปซื้อขนมเอาเงินเหรียญ10เหรียญ10นั่นก็เป็นเงิน สมัยเก่าๆเพิ่นว่าอ้าวเหรียญ10แม่ปูสมัยเก่าๆจะเป็นแบบใดลองไปติดตามความฝันแม่ปูได้เลยค่ะ
สวัสดีแม่ปูครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
วันนี้ก็มาตาม เลขแม่ปูโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ได้ยินว่าเพิ่นฝันใหม่แล้วแต่ว่าฝันเป็นเลขตัวเก่าแปลกแปลกพี่น้องว่าแม่นเลขเพิ่นสิเข้าแล้วบ่นะครับก็เลยมาตามให้นะครับ เอาแม่ปูเป็นหยังสั่งกันบ่คือหันข้างใส่
บ่สร้างแถวนั่งกำลังนั่งคืออยากนกอยากนอนนี่เพราะว่ามันอากาศคือมันเป็นตา
เออ
หันหน้ามายามเฮ็ดปกมันยังสวย
นอนดี
เออ
บ่มันเป็นตานอนดีไหมเย็นติวมันเป็นอากาศครึ้มไหม
หันข้างใส่ปานนั้นข้าวเหนียวปิ้งนี่เขาว่า
ยามเราเฮ็ดปกมันจัง
ว่าสิออกไปเบิ่งบั้งไฟจักสิไปบ่รถก็บ่มีรถก็ไปซ่อมอยู่นั่น
เอาเส้นยินจะบ้านเลยเนาะ
แล้วบ่เห็นหยังนำเขาเมื่อวานแห่ก็บ่เห็นมีแต่ไปหาเอาเลข
ว้ายรถข่อย รถข่อยนั่น13 14มื้อนี้ล่ะ
ติ
เอาไปร้านซ่อมบัดทีนี้สร้างซ่อมกับเมาแออันจำเงินได้บ่จังเสียให้สร้างซ่อมปันแล้ว
สร้างใด โอ้เมาอยู่
ตั้ง ข้าวเมาเจ้เอาบุญบุญบุญ
พูดแล้วสร้างซ่อมจะปันแล้ว
บุญธรรมดาแล้วเนาะให้เพิ่นม่วนก่อน
ข่อยไปเบิ่งรถข่อยเมื่อวานนี่ ล้อก็กองไว้กาบก็กองไว้กองไว้คนละหม่องถอดมุ่นอันยะเนาะ เพราะว่าสิแก้มา รถใหม่ๆคุณแม่รวย
เอาฟังไหมในแม่ปูฝันแรกจะฝันว่าเดี๋ยวก็ฝันที่เห็นสามีตายมาหามัน
ฮะ
สิน่าจักไหม
ฝันแรก
ฝันแรกเจ้าไหมฝัน
โอ้ฝันว่าแกมาอยู่ไอ้เขามาเฮียนบ่ได้เขาไปฮอดเฮียนหรอกเฝ้าไว้อยู่หน้าประตูอยู่หน้าบ้าน
เพิ่นบ่กล้าเข้า
เพราะว่าเขาบ่ได้อยู่แล้วเพราะว่าไอ้เห็นประตูอยู่บ้านเขาก็เลยย่างออกมาหาแก ถามอันนั้นอันนี้แกก็เว้าอิหยังดอกหน้าเศร้าๆแกเบิ่งจังซี่ล่ะมีแต่ยื้อคอเฮาเบิ่งหน้าเฮาเบิ่งคักๆจังซี่นะ
อืม
ก็คิดว่าแกสิไปล่ะรวยคิดว่าสุดท้ายแล้วจังซี่นะ
อืม
คือยื้อเฮาเบิ่งจังซี่จ้องแล้วก็คักๆก็ ความฝันเฮานั่นมันคือความจริงมันบ่ล่ะ
ครับ
คือบ่ทันได้โดนเนาะ แต่ว่าก็แกก็สิคิดว่าสิไปเด้อสิบ่นั่นอีกจังซี่นะคือสิไปเลยจังซี่นะก็สิมาบอกอิหยังจังๆอย่างๆนี่ล่ะ
แล้วต่อกันฝันอะไรอยู่บ่นะ
ฮะ
เออฝันที่นั่นพระศูนย์
ฝันเห็นพระฉุนเป็นผู้บ่าวส่ำน้อยมาหากลับมาอยู่นำกันล่ะความฝันแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบวชเป็นพระก็ บ่ได้ฝันว่าบวชเป็นพระดอกฝันว่าช่วงนี้อยู่กันใหม่ๆน่ะนะช่วงเฮาได้กันใหม่ๆน่ะล่ะ
เออ
ฝันว่าไอ้กลับขึ้นมาอยู่นำกันนี่ล่ะว่า คือแกมาเอาไอ้คืนจังซี่นะเพราะว่าก็เลยถามว่าแกก็เลยว่าไอ้เฮาไม่เป็นไอ้ตัวอยู่กับผู้ใดดอกเฮามาเอาหาตัวคืนนี่ล่ะ คืนหากันคือเก่าไม่ไปอยู่กับผู้ใดแกว่าจังซี่ได้รวย
เออ
ความฝันแหมแต่ว่าก็ฝันแปลกๆอยู่ดอกม่วน
ก็เลยไปพ้อเล็กน้อยเจ้
เพราะว่าเด็กน้อย ก็พ้อกันอยู่ในบุญในงาน
เออ
ไอ้จับไอ้พาแกไปซื้อนั่นแหม
ขนม
ไปซื้อขนม บัดทีนี้ซื้อขนมก็ได้จับเงินคืนว่าเงิน10 บาทบัดทีนี้พอออกนั่นมันสิเป็นก้อนม้วนๆเป็นแปรเดี๋ยวอยู่10 บาทว่าซั่นไปซื้อไสก็บ่พอไปซื้อไสก็มีร้านค้าก็มีเลยมาซื้อสหการบ้านเฮา
ครับ
10 บาทออกมามันเป็นขนมคือ จังไอ้ขนมแป้งขนมอิหยังเนี่ยเฮาบีบออกเป็นขาวๆเป็นแผ่นแหมเป็นก้อนเป็นแผ่นแหม
อืม ครับ
ว่าเดี๋ยวอยู่10 บาทว่าซั่นไอ้เด็กน้อยรุ่นคือจังไอ้รุ่นอีเมแหมส่ำนั้นแหม
เหรียญกับเหรียญ10
เหรียญก็เหรียญ10
เนาะก็เลยเป็นว่าฝันแรกเนี่ยก็ มี ให้10เนาะ
ให้10
กับเลขบ้านที่สามีมาหาคือ
98
98สามีอายุเท่าไหร่ก็40
40 ปี
ตอนตาย39เนาะ
ตอนใจ39แต่ว่าเต็มอายุเต็มแต่ว่าก็เลยต่อให้จังซี่นะ
ครับผม
ต่อให้ 40
ครับบ้านนี้ก็จะได้ตามอีกเพราะว่าฝันไม่เพิ่นเป็นเลขเดียวกันฝันแบบใดเอาลองสอบถามเบิ่งเอาฝันไม่ล่าสุดนี่ฝันใด
บ่ไอ้ฝันเมื่อคืนนี้เนาะบ่เคยฝันจังซี่จักเที่ย ฝันว่าศาลพระภูมิน้อยๆแบบคืออยู่เรือนเฮาคืออยู่เรือนเขาเจ้ามันแม่นเป็นศาลใหญ่เด้เป็นศาลน้อยๆเขาเจ้ามาซื้อมาตั้งนะ
อ่า
แล้วทีนี้ก็เลยไป จักอยู่หม้องไหนบุแต่ว่าบ่รู้เด้แต่ว่าศาลพระภูมิไก่คืออยู่เรือนเฮาเรือนอยู่จังซี่เด้อคือจังเดิน
อุ้ย
โอ้ยเว้าเรื่องผีบ่
ยัง แมวตัว
บ่คือเดินเรือนเขาบอกรวยนี่ล่ะจังไดบุแบบแต่ว่ามันเป็นศาลพระภูมิ
นั่นแมวอีหลีเห็นนะฟังของผม เออ
อันนั้นก็ศาลพระภูมิตั้งไว้อยู่บัดทีนี้เฮาก็เลยนั่งลง เฮาก็เลยเห็นเหรียญ ไอ้เห็นเหรียญเงินนอกวางไว้อยู่สองเหรียญเลยจับขึ้นมา วางไว้อยู่สองเหรียญนั่นเลยจับขึ้นมาที่แรกก็เลยเบิ่งเอาคือจังว่าคือจังเหรียญของในกระเป๋าที่ของเก็บไว้แท้ว่าซั่นแล้วมันเลยเป็นของของอีหลี
อืม
บัดทีนี้เลยว่าสิเอาสองเหรียญนั่นมาใส่กระเป๋าของเลยว่าโอ้บ่เอาดอกให้เพิ่นซะเพราะว่ามันอยู่นำเพิ่นแล้วระวางซี่น่ะ เอาวางไว้เพิ่นซะเพราะว่าไอ้เกิดมาเพราะว่าผู้นี้บ่เคยเอาของเพิ่นแล้วว่า ว่าเป็นของเพิ่นของผู้ใดก็บ่กล้าเอาของคนเลยว่าจังซี่เอาไว้ให้เพิ่นซะจังซี่เลยเอาวางไว้ สองเหรียญนั่น พอดีสองเหรียญนั่นก็เลยเบิ่งคักๆมันคันเป็นเหรียญนอกของข่อยที่ข่อยเก็บมาอยู่เสมอแหมมันสองเหรียญแหมเงินนอกแหมเงินเหรียญแหม
น่ะ
ไอ้
เหรียญเพิ่นมีอีหลีว่าเถอะ
มีอีหลี
เอาก็ฝันเกี่ยวสั้นแหมจนข่อยงึดฝันว่าเฮาไว้ใต้ศาลพระภูมิก็เลยไปขึ้นมาเบิ่งมันเป็นเหรียญเหรียญก็เป็นเหรียญของข่อยก็เลยวางให้เพิ่นก็เลยบ่เอาเพราะว่ามันอยู่หันแล้วก็เลยวางไว้เพิ่นเลยจังซี่นะ
อืม
บัดนี้ก็เลยตื่น
ครับ
แล้วมาเบิ่งของเจ้าของ
ยังอยู่แต่
มันเลยแม่นยังมันเป็นของเจ้าของอยู่ในหันแหม
เหรียญเพิ่นเหรียญแรกเนี่ยมาลอยไทยเด้เดี๋ยวช่วยเบิ่งเด้อนะครับเหรียญแรกมันมีเลขอยู่3ตัว
เออ
มีเลข20ตัวน้อยเด้ตัวใหญ่ก็มีเลข50แล้วก็เลข10เห็นบ่มันมาตรงกับฝันแรกคนที่มี10บ่
เออฝันแรกมันมี 10
เออบาดนี้อีกเหรียญหนึงของเราน่ะเหรียญต่างประเทศเนาะก็เป็นเลข1998นะ
แต่ว่ามันเข้ามาหมดซุแนวกับเฮาความฝันนี่แหม
มันมาตรงกับเลขบ้านที่สามีเพิ่นมายืนอยู่หน้า
เออ
โอ้ที่ว่าอันมื้อน่ะ
บ้านไหม
คือมันตรงกับมาความฝันเป็นแม่ยายติ๋ม
เออ ครับก็เลยว่า
เออ
เออ
อ้าว
มันฝันตรงกับอัน
มันเข้ามาหมดแม่นเหรียญกับเหรียญในหันเนาะรวยเนาะมีหมดนั่นนี่เออนั่นรวยไทยไป
เลขเลยมาตรงกันแท้นะครับ แสดงว่าเลขเพิ่นเข้าแล้วเนาะ นะครับ เอานะครับโชว์ตัวเลขเด้อนะครับ
โอ้ยังว่ามันตรงกับตัวเหรียญงามๆรวยไทยไป
เอาฟันโค้งสุดท้ายเพิ่นนะครับฝันแรกกับฝันสองเลขตรงกันเด้อนะครับ ฝันแรกนี่ก็เลข10ด้วยกันนะครับเลขบ้าน98มาตรงกัน ก็เลขเพิ่นอาจจะเข้าแล้วเด้อนะครับ ในเหรียญนี่มี20 50แล้วก็10นะครับแต่เลข50ใหญ่กว่าหมู่ก็เลยเอานำนะครับเลย
50งามอยู่กลางหมู่เลย
ก็เลยเพิ่มเนาะแม่ปูเนาะ
เหรียญมันเป็นเหรียญใหญ่นะรวยเนาะเหรียญใหญ่ๆเป็นวงงามๆบ่ได้ถือมาแต่ว่าตารวยถ่ายไว้แล้ว
ครับ อีกเหรียญหนึงเป็น 1998 นะครับ นะครับ
บ่ได้ถือเหรียญมาโซ่เนาะเสียดาย
นะครับ
มันโซ่ขึ้นจังซี่ลืม
1998นะครับก็เลยวงให้98นำวันตรงกันกับฝันแรกของเพิ่นเด้อนะครับ เลขเพิ่นอาจจะเข้าแล้วก็ได้เด้อนะครับสำหรับเลขของแม่ปูในงวดนี้นะครับฝันสองเที่ยก็ได้แต่เลขตัวเก่านะครับ ฝันเป็นเหรียญบ่ได้ตียากแม่ตุ้ยบัน
เออ
ตัวแรกเขาได้ตีเลยเนาะ
แต่ว่าฝันครั้งนี้มาเหรียญกับเฮาบัดนี้คือความฝันมันมีตัวเลขเข้ามาเบิดมันบ่รวยมันตัวเลขมันนำกันกับรวยนี่อีกกับไอ้เหรียญนี่แหม
อืม อืม
เหรียญที่เฮาความฝันบ่ได้ตีมันอยู่ในเหรียญเลยเบิดเลยนี่แหมแต่เจ้าก็ไปตั้งกันในรวยอันแต่ว่ากูเก็บมากูบ่ไปเบิ่งพ.ศ.กูบ่เบิ่งคือได้คันมื้อนี้มึงบ่บอกเช้ากูบ่เข้าใจเด้
เออ แม่นแม่น เด้ ครับ
กูบ่เบิ่งว่าไอ้วันที่เท่าใดพ.ศ.เท่าใดเพิ่นตีไว้ มีแต่มึงถามแล้วกูจังไม่มึงมื้อเช้าเห็นบ่
ครับก็เลยได้เหรียญมาบ่ต้องตียากเลยเนาะ
แต่ว่าแปลกอีหลีกูไม่ไอ้ทงชัยแล้วว่าให้สิมาบูชา200ก็บ่ให้แล้ว
ก็เลย
บ่ให้
ก็เลยคิดว่า
ก็บ่ได้มาง่ายๆเด้ ข่อยก็มักสบสะสมของเก่าเนาะ
ครับ
ของข่อยมีหมดตัวแนว
ก็เลยคิดว่าเลขมันอาจจะเข้าแล้วก็ได้นะครับ
ข่อยสะสมของเก่าไว้เงิน3 3หัวยังข่อยมีหมดพ.ศ. 17ก็มีข่อยเก็บไว้หมด อายะอยู่
เป็นราคาบ่แม่นติ
เป็นราคาแต่ว่าก็สะสมของเก่าไว้อันใดบ่นั่นข้อยก็บ่นั่นคือข่อยเก็บไว้เป็นของเก่าข่อยมักสะสม ถามหน่วยไปหยังกองชมพูบ่เต้นเบิ่ง
ได้อธิษฐานขอว่าหมด
ฮะ
ได้ขอเพิ่นบ่ได้ขอภูมิบ่
บ่ได้อธิษฐานแต่ว่าเฮาวางเงินไว้เอาไว้ให้เพิ่นคืน เอาไว้เพิ่นคืนก็บ่แน่หาเพิ่นให้เลขเฮาเพราะว่าเฮาเป็นของเฮาอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่เอาเฮาก็ให้เพิ่นแหมเพิ่นในความฝันเฮาให้เพิ่นไปแล้ว
มันอยู่ล่างอยู่ข้างล่างเนาะ
อยู่ข้างหลังอยู่ใต้ศาลอยู่ขี้ดินแหม
อาจจะเป็นเลขล่างเด้อ
เฮาก็วางไว้เฮาก็วางไว้แหมอยู่ข้างล่าง
อาจสิเป็นล่างติ
อืม
ศาลน้อยอยู่จั่งซี้ศาลพระภูมิแต่ว่าเฮาวางไว้อยู่ใต้ศาลเพิ่นเฮาเอาก็วางไว้คือเก่านั่นแหมสองเหรียญเฮาก็วางไว้เพิ่นคือเก่านั่นแหมรวย
เอานะครับก็ถือว่าฝันดีเนาะสำหรับฝันแม่ปู สองฝันก็ได้แต่เลขตัวเก่านะครับ เลขก็ฝันแรกก็10มี98ก็มีทั้งสองอันนะครับ
แต่ว่ามื้อนี้วันศีลเด้ขึ้นวันศีลโอ้ยสาธุเออสาธุภาวนาวันศีลโอ้ยขนคิงลูก
ก็ได้ไป เออให้มันโชคมาได้เนาะ
ว่าวันศีลเด้มื้อนี้
มื้อนี้วันศีลนั่นล่ะ
เออมื้อนี้วันศีล
นะครับ แม่ปูมักตัวใดซื้อ
ฮะ
ไอ้ซื้อตัวใดเจ้าอยู่มักตัวใด
ก็ซื้อนำเอ กันสิซื้อนำ10กับ10กับไอ้เลขอันนี้ล่ะว่าสิซื้อนำ0หมดสิเลี้ยงสิเอ
สิเอาศูนย์
โอ้ที่ศูนย์เอาเบิดเลย
ติดศูนย์
เออเพราะว่า40อาจสิข้ามก็ได้
ไม่
แม่นบ่ข้ามหรือสิซื้อนำตัวละ10บาทก็ได้
อายุผัวเด้ อายุสามีได้ 40
ว่าสิซื้อนำ10 40 50แล้วก็01จังซี่ล่ะ สิซื้อนำตัวเลขตัวนี้เพราะว่าเลขเฮาได้มาแม่เฮาสิซื้อวิ่งแหม
ครับผมเนาะ
กับบ้านเลขที่98สิซื้อบนเด้ตัวละ10บาท
แม่นอยู่
โอ้สิว่าอั่น
อันสิซื้อบนตัวละ10บาท98ว่าสิซื้อดักไว้เออ
บ่ซื้อหลายเด้อนะครับแม่ปูนะครับ เอานะครับสรุปวางวันนี้นะครับแม่ปู
ซ้ำนี่ล่ะดวงของมีซ้ำนี้บ่ได้หลาย
มีสองความฝันเนาะ ฝันแรกก็ยังมี10แล้วก็มี98มีอายุสามีที่ตายไปแล้วคือ40เท่านั้นเนาะครับวันนี้เพิ่นมาฝันว่าเห็นศาลพระภูมิฝันใหม่ล่าสุดนะครับไปเก็บเหรียญ2เหรียญอยู่ใต้ศาลพระภูมิเป็นเหรียญของเพิ่นอีหลีในฝันนะครับเพิ่นมาเบิ่งแล้วมันเป็นเหรียญต่างประเทศ เพิ่นก็มีอีหลีนะครับในชีวิตจริงเนี่ย เพิ่นเลยเบิ่งแล้วเพิ่นเลยเอาคืนเนาะ ก็เลย ตื่นบ่แม่ปู
ตื่นเลยบัดนี้
ก็เลยมาเบิ่งเลขเหรียญเนาะ
ตื่นแล้วบ่ได้ฝันหยังอีกแจ้งมาพอดีตี 5พอดีเลย
ครับมาเบิ่งเหรียญนี่มีเหรียญแรกเนี่ยเป็นเลขสามตัวมี20 50แล้วก็10ส่วนอีกเหรียญหนึงเป็น1998นะครับก็เลยมาตรงกับฝันแรกเพิ่นที่มีเลข1098นะครับแต่ว่า 50นี่
ตรงบ้านเลขที่98พร้อม
ครับ
มันเข้ามาหมดทั่วตัวเลขงวดนี้
แต่ว่า50อยู่กลางตัวใหญ่ตัวงามเนาะเอ้ยเนาะ ก็เริ่มวง50ให้นำ
เพราะว่า เฮาฝันเกี่ยวกับเหรียญเดี๋ยวเหรียญบ่ได้ตียากเพราะว่าเหรียญในหันมีหมดเข้ามาเลขหมดทั่วตัวที่เฮาฝันไว้ก่อนบัดที่นี่พอมาฝันกับเกี่ยวกับศาลกับเหรียญของ เพราะว่าเลขในเหรียญมีหมดทั่วตัว
ครับผมแม่นแม่นแม่น
งามคัก ทั้งบ่ได้ตีเลขยากแหมคล้ายๆคือคันแม่นเฮาสิได้ก็คือนี่น่ะเนาะ
บ่
คล้ายๆสิได้คือจังเพิ่นสิพัดใส่ให้จังซี่แหม
มันบ่ได้ตีมันก็ดีนะ
แม่นแม่นบ่ตีแม่
คือเฮาบ่ได้ตีมันสิ
แล้วมันก็สิดีนะเรา
นั่น
อันนี้บ่ตีเลยดีนะครับ
บ่ได้ตี
ซื้อๆก็สินำก็สินำอยู่ดอก
ให้โชคให้มานำแม่ปูในวันนี้เด้อนะครับ
นำก็บ่ตัวละหลายตัว10บาท20บาทดวงของมีจำนี่ล่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เพิ่นให้เฮาก็พอได้ใช้อยู่